เราก็มาทำตรงนี้ก่อน พระองค์เนี่ยมองเห็นความเห็นของมนุษย์ทั้งโลกแล้วว่ามี หกสิบสองแบบ มนุษย์คิดไม่เกินนี้ และพระองค์รู้ความยิ่ง และหย่อนแห่งอินทรีย์ของมนุษย์ทั้งหมด ทำไมพระองค์จะไม่รู้ว่าพระองค์ควรจะใช้ มรรควิธีอะไรหย่อนลงไปให้ แล้วคนจะบรรลุธรรมได้มากที่สุด เดินตามแค่นั้นเอง พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเนี่ย ที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติวินัยพระองค์จะใช้อย่างนี้เอามาฟังธรรมกันใช่ไหมกี่พันคนพระองค์จะกำหนด ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลจิตปุ๊บแล้วก็รู้ว่าต้องให้ธรรมะอะไรให้ธรรมะไปปุ๊บบรรลุหมด นะ ไปกี่คณะก็ตามพระองค์ใช้แบบนี้ แต่ไม่บัญญัติวินัย นะ ได้คนบรรลุเยอะเยอะ แต่ศาสนาอยู่ได้เพียงชั่วอายุเดียวเจเนเรชันเดียวแล้วก็หมดหายไป นะ เพราะต่างคนต่างเข้ามาบวชทีหลังต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดก็สเปะสปะไปกันหมดศาสนาก็หายหมดไปด้วยความรวดเร็ว นะ ดังนั้นศาสนา ที่จะอยู่ได้ต่อเนื่องจึงต้องมีวินัย นะวินัยเป็นตัวเรียงร้อย เหมือนพระเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนดอกไม้ที่มันกระจัดกระจายกันอยู่เนี่ย แล้วเราเชือกมาร้อยเป็นพวงไว้ ดอกไม้ก็จะไม่ปลิวไปที่ไหน